สวัสดีครับพี่น้องเพจคนบ้านนาครับ วันนี้ผมจะมาต้มไก่ ซื้อไก่มาสองตัว ตอนนี้กำลัง ดังไฟตั้งน้ำห้อนอยู่ครับ เพิ่นจะเอาทำพิธีอันอย่างก็ส่งเคราะห์ส่งน้ำเนาะ ห้องขวัญนะครับเนาะ ตามประเพณีแบบเบ้าล้านนาครับ เดี๋ยวมาดูพิธีการ อันอย่างต่างๆเบิ่นนะครับเนาะเมื่อกี้เห็นเปิ้น แปลงเป็นสตวงเป็นอย่างไรละเดี๋ยวมาดังไฟต้มไก่ก่อน นะครับในตอนนี้มันจะจะมาเนี่ยหลับจีนกันนะครับผม นี่ นี่ครับ วันนี้เปิ่นมาเปิ่นห้องอย่างก็ไม่ใช่ห้องมาทำพิธีส่งเคราะห์ส่งน้ำอย่างนี้เนาะ นี่เนาะ ในตอนนี้ก็ ห้องขวัญด้วยเนาะ นี่ก็ลาบจีนสู้กันครับในตอนนี้ ลาบจีนเนี่ยนะใช่จีนควายจีนวัว
หมูหมู
เอาเอาจีนหมูไง อ๋อ จิ้นลาบลาบจิ้นหมูครับแพงกว่าเรื่องครับ ลาบจิ้นหมู
อ่าอ่าอ่าไล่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  ไล่ออกเจ้ากินตับดิบไล่
นี่ครับ ลาบจีนลาบจีน
เล่นเขาเล่นเขามันถึงหายไปคนเดียวในหมูแต่เขากดพิษนะกะ
ลอง
กดไปเลยนะกะ
ก็ยังของพี่วันนิดไงวันนั้นพดไปแอลหาแกน่ะ เต็กกด เมื่อแต่ที่มันได้ดูพอเออแม่ก็เต็กไปเลยเนี่ยว่าขยะเต็มเนี่ยได้ต้องไปล่างกันนี่
อืม
บอกว่าเซเครื่องซักผ้าล่างกันเนี่ย
มีการพุทธดาแหละพูดตรงมัด ตรง รายวันหา
ส่งเลขส่งยังห้องแควนี่ก็ได้เงินได้ทองได้ไปส่งยังผู้นี่กะ
แทนตรงเลข ตรงเป็นความทุกข์ตรงเป็นดอกไม้กับเจ้าอย่างคุณ
โอ้คนต้นเงี้ยกันละล่าสมัย
สวัสดีวันจันทร์เลยนะนะ
กับยมอยู่กรุงเทพมันส่งมาถึงวัด
นายอำเภอเดือดร้อนส่งไม่ได้ก็ส่งสวัสดีวันจันทร์วันจันทร์ได้ไปละล่าสมัย
แจกอะเนาะ
ล่าสมัยวะ
เอาไปลงสวัสดี
ฮะ
หน้านี่จะมีอย่างอ่ะ แซ่จะมีอะไรยังวะ
ตอนนี้หลับจิ้นหมูครับ ผักกับโบส่วนบุญครับ ล่อมวงกินกันด้วยกันหลายๆมันถึงล้ำครับคุณผู้ชม กินกับน้ำเปล่าครับนี่เอาน้ำร่องคอหน่อย
หัวเจือก
หัวเจือกอะ นี่ครับ
ต้องเห็นที่นี่
นี่ กินลาบไผ่ว่าเจ๊จ้อนเปิดองค์เขาลงเข้ามุ้ยเอากะ
หัวเจือครับ
อ๋อหัวเจือก
เห็น
เนาะ
บอกอาจารย์แบนนะ
คาใส่คาด้วยหน่อย หัวสังโค เนาะ เหมาะอีกาล้ำขนาดเนาะ ก็พอหน้าค้นศูนย์ลาบนี่กะหน้ายังพระเอกนะลาเอวีเขา ญี่ปุ่น นั่นเนาะ
ไอ้มูที่
นายเนี่ยกะนายเนี่ยกะนี่ พระเอกเอวี พระเอกเอวีอ่ะ